โอเคนะคะ พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับสาว
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินแบบด้วยกันเลยนะคะ ในงาน Vanity Show วันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็น Vanity Show ก็เป็นของพี่แบงค์พี่ชายของพวกเราเองก็
อ่า
เป็นเกียรติมากค่ะ
เราก็มาพร้อมกับคอลเลกชันใหม่นะคะ
โอ้ย
ๆคอลเลคชันอะไรเอ่ย
คอลเลกชัน Mad Summer ก็แบบว่าเป็นลายช้างลายอะไรอย่างงี้
อาใช่ค่ะ
้
ช้างไทยก็เป็นเหมือนแบบอัตลักษณ์ของประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ
เขา แบบหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักกางเกงช้างใช่ไหมคะ แต่ว่า
อ่า
เหมือนว่าพี่เขาอะอยากจะ develop ให้แบรนด์เราอะสู่สากลโลกได้มากขึ้น อะไรที่เป็นของไทยแบบสู่สากลโลกด้วยคุณภาพหรืออะไรอย่างงี้มากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมว่าสองคนมีคนอิจฉานะ เพราะว่าพี่สุรักษ์อยากใส่ชุดนี้
อุ้ย
อุ้ย
พี่สุรักษ์ใส่นี่ก็สวยมากค่ะ
เดี๋ยวหนูถอดให้เลยค่ะ
อุ้ย
<laughs> ก็จริงๆรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเอ่อแบรนด์ Vanity ก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีความแบบเป็นแฟชั่นสูงที่ลูกแก้วแบบชอบมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ใช
พอ่วันนี้ได้มาเดินแบบก็รู้สึกว่าอยากเดินทุกปีเลย
ใช่แล้วหนู
ทุกคอลเลคชันเลย
หนูชอบมากที่พี่เขาแบบว่าเอากางเกงช้างเอาอะไรอย่างงี้มาทำแบบดีไซน์สวยมากค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเอ่อแฟนๆชาวต่างชาติทั่วโลกก็จะได้เห็นถึงอัตลักษณ์ของประเทศไทยแล้วก็มาใส่ชุดลายช้างไทยนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
มันเหมาะกับ summer นี้ไหมสงกรานต์เลย
เรียกว่าสุดๆค่ะ
ตอนนี้คือออกไปสาดน้ำได้แล้วปะแป้งได้แล้ว
อ่า เริ่มเลย
เออ อันนี้ก็คือมีผ้าแบบว่าเผื่อเผื่อเปียกเผื่อร้อนเผื่อเปียกก็มีด้วย
ใช่เผื่อร้อน เอาร้อนใช่ร้อนแล้วก็บังแดดได้แล้วเราก็มาซับหน้าได้ด้วย
ใช่ พันคอก็ได้
ใช่ค่ะ
ดีก็คือได้จริงๆได้ทุกฤดูเลยนะคะอ่า
ใช่
ก็คือคอลเลคชันนี้มันต้องมีอยู่ในตู้เนาะ
ใช
ถูกต้อ่งค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝาก Vanity ด้วยนะคะ
ฝากอีกท่านหนึ่งครับ ว่าชักชวนให้มา
ก็ยังไงฝากแบรนด์ Vanity Club เอ็กซ์ เอส ด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่นำความเป็นไทยไปสู่สากลโลก ก็มีดีไซน์ที่สวยงาม ใส่ได้หลากหลาย แบบทุกเพศทุกวัย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากแบรนด์ Vanity ของรุ่นพี่เราด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ที่เอ่อเรียกได้ว่าคุณภาพชั้นนำเลย แล้วก็อยากให้แฟนๆ เมืองนอก แฟนๆ จากทุกที่ได้มาสัมผัสประสบการณ์เมืองไทยมารับรู้มาแบบว่าเข้าถึงความเป็นไทยนะคะ พวกเราก็พร้อมที่จะ support ความเป็นไทย ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นตัวแทนใส่ช้างไทย
ใช่ค่ะ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะใส่ช้างไทยด้วยนะคะ
ใช่ ฝากด้วยนะคะ
แต่ล่าสุดเราก็ได้ไป go inter อยู่ต่างประเทศ
อ่
อุ้ย
เป็นยังไงบ้างอัปเดตให้แฟนๆได้รู้จักหน่อย
า
ก็ล่าสุดเราไปไทเปมานะคะ ก็แฟนๆน่ารักมากเลยแบบสนุกมาก enjoy มากๆ แล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีไป
อ่า ฟิลิปปินส์
แล้วก็มาเก๊าด้วยค่ะ
ครับค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างแฟนคลับที่นู่นมันต่างต่างกันไหมความน่ารัก
อุ้ย
อ๋อ
ความให้มันจะต่างแตกต่างกันอยู่แล้ว
ก็ยังไงก็อยากให้แฟนๆ enjoy กับพวกเราทุกประเทศละกัน
ใช่ค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆเสมอนะคะ
ใช
แล้วก็เราพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอ่ะเออไม่ว่า
่ เอ้ย ก็เป็นเซอร์ไพรส์
จะไปประเทศไหนบอกเลยว่า enjoy แล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ล่าสุดว่าจาก fan meeting เนาะมีการร้องวงร้องไห้แบบว่าฉ่ำเลย
ไม่ใครร้องไห้
ใครนะ ใครเอ่ย มีใครร้องไห้ที่เราเป็นเพื่อนเราอีกคนหนึ่งที่บอกว่าประทับใจในการที่แบบว่าเติบโตมาด้วยกัน
อ๋อ ก็ทุกคนก็เรียกว่าเหมือนเริ่มต้นมาจากศูนย์ด้วยกันแบบจากวันที่ตั้งแต่แข่งขันแล้วจนวันที่เรามีวงวันที่เราแบบออกเพลงจนมาถึงก้าวนี้ที่เราได้มี fan meeting เป็นของตัวเองก็การที่แบบคนมาดูเยอะๆจากวันแรกที่มันเหมือนไม่มีคนมาดูเลยเลยแต่พี่ทีมงานอย่างเงี้ยค่ะพวกหนูก็แบบโอ้โห เห็นแล้วมันอดอดร้องไห้ไม่ได้ค่ะ
ก็ดีใจที่แบบต่างคนต่างได้เอ่อทำตามความฝันมาจากหลาย ๆ เส้นทางแล้วก็มาบรรจบกันที่คอสมอสแล้วก็เติบโตด้วยเอ่อ Love Senior Series แล้วก็อยู่กับครอบครัว Star Hunter Entertainment นะคะ ก็
ก็ขอบ
ดีใจที่ได้อยู่ครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ดีใจที่ได้เติบโตไปพร้อมๆกัน มันก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันที่มีค่ามาก
ใช่
ๆ เลยค่ะ
เราคิดว่าในการมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนอกจากแต่ก่อนจนตอนนี้ เรียนเก่งมาก ชีวิตของคนแบบว่าในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ย ยากง่ายไหม
รู้สึกตกใจเวลามีคนทักค่ะ <laughs> หนูยังไม่ชิน
ทำไมเอ้ยเราดังแล้วนะเรารู้ตัวไหม
อุ้ยหนูไม่คิดเหมือนกันแบบว่า
ไม่ คือหนูรู้สึกว่าเรายังเป็นคนแบบธรรมดา
ไปเจอเถอะ ใช
เป็นแบบ
่
เอ่อศิลปินตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความฝันอยู่เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังแบบเป็นคนตัวจิ๋วๆ เวลาคนทักก็แบบอุ้ยขอบคุณมากนะคะ ที่รู้จักพวกหนู
ใช่ค่ะก็ดีใจ
ปีนี้เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างหลังจากที่เราคิดว่าประสบความสำเร็จแล้ว แล้วตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในอนาคต
โอ้ จริงๆก็เป้าหมายของเราในปีที่แล้วก็คือเอ่ออยากที่จะไปเจอกับแฟนๆรอบโลกค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เหมือนได้ทำใช่
เริ่มได้ท
แล้วก็เป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่ต้องการก็คืออยากที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนสังคมในประเทศไทยให้น่ารักยิ่งขึ้นให้แบบเปิดกว้างแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
ำใช่ค่ะ ก็พวกหนูหวังว่าจะเป็นส่วนเล็กๆ
ก็
ส่วนหนึ่งที่ช่วยอะไรได้ค่ะ
ใช่ ใช่ เราก็จะพยายามต่อไปแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะ ก็หวังว่าแฟนๆจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมีความสุขไปพร้อมกับพวกเรานะคะ
ครับผลงานล่าสุดให้มีอะไรให้ติดตามบ้างครับ
ยังไงคะเร็วๆนี้
อุ้ย เขาเรียกว่าเร็วๆนี้เราจะมีไปอยู่ในเรื่องเพียงชลาลัยค่ะก็คือ
อ่า
Sunset X Vibe คือพี่มอสพี่แบงค์เนี่ยแหละ
ใช
ใช่ก็
่
เผยได้แล้วใช่
แอบ spoil ได้ไหมอ่ะ
ก็ spoil แค่ว่าเป็นพี่ปิมกับน้องพิมแล้วกัน
อ่า แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ มีวัฒนธรรมในประเทศไทยเข้ามา มีเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาคอ่า
อุ๊ย
คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ
คราวนี้แหละขนลุกแน่
คราวนี้แหละ
อืมบอกเลยว่า จึ้งทำถึง
ก็คือหนูไม่กล้าพูดอะไรแล้ว เดี๋ยวหลุดเยอะ หนูคือ
อ่ะ
เออ
แต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออยาก
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่าฝากแล้วส่งสุดท้ายให้ฝากติดตามชักชวนแล้วก็หมดเลย
ค่ะ
ก็ยังไงฝากติดตามเรื่องเพียงชลาลัยหรือว่า Sunset X Wife นะคะ จะฉายแบบเร็วๆนี้
ใช่
เลย
อ่า
แล้วก็เราจะมีโปรเจกต์พิเศษ
อืม
ที่น่าจะได้ดูภายในปีนี้แหละเนาะ
ได้ดูแน่นอน
แล้วยังไม่หมดขนาดนั้นเรายังมี
ไม่หมดเหรอ
คอสมอสนะคะ วงคอสมอสของพวกเรา เตรียมตัวได้เลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ก็ระหว่างนี้พวกเราก็มีโปรเจกต์เล็ก ๆ น้อย ๆ มากมาย เพื่อนๆของเราก็มีทำนู่นทำนี่ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามกันนะคะ
อู้ใช่
อย่างวันนี้เราก็ได้มาเดินแบบวานิตี้แล้ว ก็ดีใจที่แฟนๆมาให้กำลังใจเราเยอะแยะเลย
โอ้ใช่
ก็ในอนาคต
ก็พรุ่งนี้เพื่อนก็มีด้วย
ใช่
อุ๊ย
ชาวสงกรานต์โอ้
พูดได้ไหมอ่ะ ไม่กล้าพูดอ่ะ
พูดเลย
อ๋อพรุ่งนี้เพื่อนมีไปงานสงกรานต์ที่ราชดำเนินนะคะ
ใช่ค่ะ ก็แฟนๆที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็อยากให้ไปแบบปลอดภัยแล้วก็ไปสนุกไปแบบ
พักผ่อนชาร์จพลัง
อ่าชาร์จพลังให้เต็มที่ ไปใช้เวลาไปแบบ enjoy ชีวิตวันหยุดนะคะ ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะ เป็นห่วง
ครับโอเคสาวๆ
ค่ะ
insert นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดได้ใช่ไหมเมื่อกี้
บาย